รักชาติยอมสละแม้ชีวิต รักเกียรติจงเจ็บปรีชีพได้ รักราชมุ่งภักดีรองบาท รักศาสตร์รานเสกใส เพื่อเกื้อพระศาสนา อันสยามเป็นบ้านเกิดเมืองนอน ดุจบิดามารดอนเปรียบได้ ยามสุขสโมสรทุกเมื่อ ยามศึก ทุกยากไร้
ศาลจังหวัดพิษณุโลกมีเขตอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีทั่วทั้งจังหวัดพิษณุโลก รวม เก้า อำเภอด้วยกัน ประกอบไปด้วยอำเภอเมืองพิษณุโลก อำเภอวังทอง อำเภอพรหมพิราม อำเภอบางระกำ อำเภอบางกระทุ่ม อำเภอนครไทย อำเภอวัดโบสถ์ อำเภอชาติตระการ และอำเภอเนินมะปราง แต่เดิมศาลจังหวัดพิษณุโลกเรียกว่าศาลมณฑลพิษณุโลกสร้างขึ้นในปีรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบแปด หรือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีการเปลี่ยนแปลงชื่อจากศาลมณฑลพิษณุโลก เป็นศาลจังหวัดพิษณุโลก ครั้นต่อมาปริมาณคดีที่ขึ้นสู่ศาลเพิ่มมากขึ้นทุกปี ทำให้ไม่สามารถจะอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนผู้มาติดต่อราชการศาลได้เพียงพอ ดังนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำนักงานศาลยุติธรรมจึงได้จัดสรรงบประมาณ เพื่อดำเนินการก่อสร้างอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลกหลังใหม่ และเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ ก็ได้ย้ายที่ทำการจากอาคารศาลจังหวัดพิษณุโลกหลังเดิม มายังอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลกหลังใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ศาลจังหวัดพิษณุโลกได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ ศาลจังหวัดพิษณุโลกอย่างเป็นทางการ ในวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ทำให้ศาลจังหวัดพิษณุโลกต้องมีการปรับตัว นำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อยกระดับให้บริการแก่พี่น้องประชาชนผู้มาติดต่อราชการศาล และคู่ความในคดี ให้ได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้น
ก็ตอนนี้ศาลจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ ดำเนินการตามนโยบายท่านประธานศาลฎีกาสำนักงานศาลยุติธรรม ก็เป็นห่วงประชาชนช่วงสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ ให้ประชาชนไม่ต้องเดินทางมาศาล โดยสามารถ ดำเนินคดีได้หลายช่องทางอย่างยื่นฟ้องเนี่ย สามารถยื่นฟ้องด้วยระบบ อิเล็กทรอนิกส์ได้ e-filing นะครับ ชำระค่าธรรมเนียมทาง banking ได้นะครับ แล้วก็หลังจากฟ้องแล้วขอไกล่เกลี่ย ก็ไกล่เกลี่ยเนี่ยมีทั้งไกล่เกลี่ย ก่อนฟ้องและก็หลังฟ้อง ก็สามารถไกล่เกลี่ยออนไลน์ได้ อย่างเราถนัดใช้ไลน์กันอาจจะวิดีโอคอล ไกล่เกลี่ยกันทางไลน์ตกลงกันได้ก็เดี๋ยวเจ้าที่ศาลจะนัดมาทำยอม ก็ลดการที่ประชาชนมาอยู่รวมกันเยอะๆที่ศาลนะครับ แล้วก็ผู้ต้องหาที่ถูกจับเนี่ย ก็สามารถยื่นประกันออนไลน์ได้นะครับ นี่ก็เป็นนโยบายของท่านประธานศาลฎีกาท่านปัจจุบัน ท่านต้องการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ประชาชนคู่ความ โจทก์จำเลย แต่ท่านก็เน้นเรื่องผู้เสียหาย อย่างผู้เสียหายเนี่ยศาลเราก็กำลังมีโครงการที่จะดูแลจนถึงชั้นบังคับคดีครับ ก็ศาล จังหวัดพิษณุโลกหรือศาลยุติธรรมเนี่ยก็ รับใช้ประชาชนผู้มีอาถรรคดีนะครับ และตอนนี้นโยบายก็คือรับใช้ตั้งแต่ ก่อนฟ้องตั้งแต่เกิดข้อพิพาทโดยไม่ต้อง ยื่นฟ้องศาลก็สามารถคุยกันได้ตกลงกันได้นะครับ แล้วก็คุ้มครองสิทธิเสรีภาพทั้งหมด ทั้งฝ่ายจำเลยฝ่ายผู้เสียหาย หรือโจทก์เราให้โอกาสทุกฝ่าย ศาลไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ
นอกจากนี้ศาลจังหวัดพิษณุโลกยังเดินหน้าพัฒนาการให้บริการ โดยได้นำเทคโนโลยีต่างๆมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ ประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม และยังลดความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบันอีกด้วย ณัฐพล นพคุณถ่ายภาพ ศศิพิมลคำสุขดี เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน